สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมทุกๆท่านนะครับวันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญ5 บาทนะครับพร้อมกับข้อมูลต่างๆนะครับเกร็ดความรู้ต่างๆในเหรียญ5 บาทนะครับซึ่งเหรียญ5 บาทที่เราใช้ในปัจจุบันนะครับก็มีอยู่2แบบด้วยกันนะครับแบบพระเศียรเล็กและก็แบบพระเศียรใหญ่นะครับและย้อนกลับไปถึงอดีตการนะครับอดีตการนั้นเหรียญ5 บาทยังคงความนิยมในตลาดนักสะสมค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับเยอะแล้วก็ถือได้ว่ามาแรงสำหรับเหรียญชนิดราคา5 บาทหลายรุ่นหลายปีพศเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเหรียญ5 บาทนั้นผลิตมาตั้งแต่รัชกาลที่9นะครับปีพุทธศักราช 2515 นั่นเองนะครับ นั่นก็คือเหรียญ5 บาทที่ผลิตมานะครับซึ่งปีพุทธศักราช 2515 ผลิตออกมาก็จะมีเป็นเหรียญ5 บาทแบบเก้าเหลี่ยมนะครับก็จะ แยกออกได้เป็น4แบบด้วยกันนะครับเหรียญ5 บาท รุ่นเก้าเหลี่ยมนะครับ4แบบด้วยกันซึ่งแบบที่1นะครับแบบที่1ที่มีราคา UNC ที่เขาประเมินก็คือ300 บาทนะครับ UNC นั้นเขาประเมิน300 บาทซึ่งเป็น5 บาทแบบพระเศียรใหญ่ด้านหลังเป็นครุฑนะครับเป็นครุฑผ้าตรงนะครับหันหน้าตรงนั่นเองใต้อุ้งเท้าพญาครุฑนั้นมีเปลวเพลิงนะครับ มีเปลวเพลิงและก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2515 ใต้อุ้งเท้าครุฑไม่มีเปลวเพลิงนะครับ ด้านพระเศียรนั้นเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ UNC เขาประเมินอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ 40,000 บาทของปีพ.ศ. 2515 นะครับ ต้องฟังให้ดีนะครับว่ามันจะมีแบบพระเศียรเล็กและก็แบบพระเศียรใหญ่ครุฑ เล็กครุฑใหญ่ด้วยกันนะครับเป็นแบบไหนนะครับ และอีก2แบบนะครับด้านหลังจะเป็นคล้ายๆกันนะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันก็คือด้านหลังนั้นเป็น พระที่นั่งอาทิตย์อุทุมพรราชอาสน์นะครับ พระที่นั่งอาทิตย์อุทุมพรราชอาสน์นั่นเองนะครับ ตัวด้านหลังนะครับ และก็ด้านหน้านั้นก็จะเป็นแบบพระเศียรเล็ก นะครับ UNC เขาประเมินอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับ 500,000 บาทของปีพุทธศักราช 2515 ทั้ง2แบบนะครับและก็ถัดมาของปีพ.ศ. 2515 อีกก็จะเป็นแบบกลมนะครับแบบกลมนั่นเองก็จะเป็นด้านหลังครุฑผ้านะครับครุฑผ้าตรงใต้อุ้งเท้าครุฑมีเปลวเพลิงนะครับด้านพระเศียรนั้นก็จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับ นั่นก็คือเหรียญ5 บาทช่วงเริ่มต้นนะครับ ส่วนเหรียญ5 บาทที่เรามีใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับมีใช้ในระบบหมุนเวียนและก็มีให้พี่น้องนั้นเก็บสะสม โดยทั่วไปนะครับก็ยังมีให้เราได้เก็บสะสมใน ลักษณะเหรียญหรือว่าในราคาเหรียญที่มี ความน่าเก็บสะสมนะครับ วันนี้เรามากับเหรียญรุ่นใหม่ นะครับรุ่นใหม่ด้วยกัน ด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของรัชกาลที่9นะครับภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่9นะครับแบบนี้แบบพระเศียรใหญ่นะครับ วงขอบก็จะเป็นวงขอบเฟืองหยาบ นะครับเฟืองหยาบนั่นเองด้านหลังพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะครับปีพุทธศักราช 2553 นะครับซึ่งปี 53 นั้นเป็นเหรียญ ติดอันดับ2นะครับติดอันดับ2ของเหรียญรุ่นใหม่นั่นเองนะครับซึ่งปีพ.ศ. 2553 นั้นยอดการผลิตถึง 20,403,000 เหรียญด้วยกัน นะครับนั่นคือยอดการผลิตนะครับ และก็ส่วนราคา UNC นะครับพี่น้อง UNC เขาประเมินเอาไว้ที่150 บาทต่อเหรียญนะครับนี่คือเหรียญ แบบใหม่นะครับซึ่งเป็นแบบพระเศียรใหญ่ของ เหรียญชนิดราคา 5 บาทนะนิกเกิลเคลือบไส้ทองแดงนะครับเป็นเหรียญนิกเกิลเคลือบไส้ทองแดงนั่นเองนะครับและอีกเหรียญปีพ.ศ. หนึ่งที่นักสะสมนั้นควรที่จะมีเก็บไว้นะครับมีเก็บไว้บ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ มีราคาค่อนข้างที่จะสูงสำหรับเหรียญ5 บาทนะครับ ซึ่งเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. นี้ท่านจะเห็นได้ถึงความสวยงามนะครับความสวยงามและก็ยังคงสภาพที่น่าเก็บสะสมนะครับพี่น้องวงขอบก็เป็นเหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังนี้ ก็ยังเป็นอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเหมือนเดิมนะครับแต่ปีพุทธศักราชที่จัดทำนั้นก็คือปีพ.ศ. 2551นะครับซึ่งปี 51 นี้เป็นเหรียญที่ถือได้ว่าหายากสำหรับเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับ เป็นเหรียญติดอันดับความหายากนะครับทำไมถึงบอกว่าหายาก แค่ เพียงแค่ยอดการผลิตนะครับท่านลองคิดดูว่าปี 52 นั้นผลิต308 ล้านนะครับ308 ล้านกว่าๆปี 54 210 ล้านปี 55 245 ล้านนะครับคิดดูตั้ง200 กว่าล้านนะครับแต่ปีพ.ศ. 2551 นี้ยอดการผลิตของเขาเพียงแค่ 6,225,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็คือยอดการผลิตของเขานะครับน่าเก็บสะสมนะครับใครมีโอกาส พบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับก็ควรที่จะเก็บเอาไว้บ้างนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ UNC เขาประเมินอยู่ที่200 บาทต่อเหรียญนะครับ นี่คือความน่าเก็บสะสมของเหรียญชนิดราคา 5 บาทแบบใหม่นะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ กาก้าพารวยจะนำเอาข้อมูลต่างๆนะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆอีกเช่นเคยนะครับพร้อมกับเกร็ดความรู้ต่างๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องได้เป็นข้อมูลในการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ